เรื่องของการแนะแนวซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ส่วนแรกที่ได้ไปดำเนินการและไปดูในการจัดกิจกรรมของโรงเรียนสตรีวิทยา จะพบเลยว่านักเรียนให้ความสนใจมากกับการที่ได้มีโอกาสเลือกแล้วก็ฟังข้อมูลจากผู้ที่อยู่ในประสบการณ์จริงในคณะต่างๆ ทั้งที่เป็นศิษย์เก่าด้วย แล้วก็รวมทั้งมหาวิทยาลัยต่างๆที่ให้ความสนใจที่มาให้ความรู้กับนักเรียน มาตอบคำถาม นอกจากนี้ยังมีอาชีพต่างๆด้วย ที่ได้รับการสำรวจแล้วจากทางผู้อำนวยการและทีมแนะแนวของโรงเรียน สิ่งที่เราพบบรรยากาศในหอประชุมที่เราได้เข้าไป จะเห็นเลยว่านักเรียนไม่ได้เข้าแค่บูธเดียว แต่เข้าหลายๆบูธ แล้วพร้อมกันคุยกันในรายละเอียด ที่จะต้องรู้ว่าถ้าเขาเลือกคณะนี้ในการศึกษาต่อ เขาจะต้องเจออะไร ตรงกับสิ่งที่เขาอยากจะเป็นหรือไม่ ได้รับการตอบคำถาม ได้การคุยกัน ได้มีการจด แสดงถึงสิ่งที่นักเรียนสนใจ แล้วก็ถามเพื่อนำไปใช้จริงกับตนเอง อีกส่วนหนึ่งก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีที่เป็นอาชีพต่างๆ มาอธิบายให้นักเรียนฟัง จะเป็นการอธิบายในส่วนที่ไม่ใช่แค่ที่เรียน แต่เป็นประสบการณ์จริงที่เด็กนักเรียนต้องเจอนอกเหนือจากที่เรียนใน 4 ปีของคณะต่างๆ หรือ 5 ปีในคณะต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ภาพความฝันของนักเรียนที่จะไปเกิดกับอาชีพของนักเรียนเอง ได้เกิดประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต แล้วก็ได้เกิดประโยชน์ต่อการตัดสินใจในการเลือกของเขาเอง ก็ยังคิดว่าถ้าโรงเรียนอื่นที่มีการดำเนินการแบบนี้ หรือยังไม่ได้ดำเนินการ หรือดำเนินการอยู่แล้ว ก็จะถือว่าเป็นการสร้างโอกาสที่ดีให้กับนักเรียนในการตัดสินใจอาชีพที่เขาคิดว่าเหมาะสมกับเขา